สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับจะพามาดูสารพัดกล่องกันแล้วกันนะก็เริ่มต้นกันที่พวกกล่องรีวิวอุปกรณ์ในส่วนของอาชีพใหม่กันก่อนเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำที่ต่อไปด้วยกันซึ่งสัปดาห์นี้นะฮะมันมีกล่องโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก็ไปที่ hotspot นะฮะในส่วนของอ่าริชาร์ดนะครับผม ตรงแมวเนาะนี่ครับเริ่มกันที่ กล่องขวาสุดก่อนเลยแล้วกันนะเป็นกล่องเก่าแล้วจะหมดแล้วครับเหลือแค่วันกว่าๆนะครับมันจะเป็นกล่องของอาชีพธนาธรนะที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งกล่องนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแมวเนี่ยก็ จะทำให้นะครับธนาธรเนี่ยเลเวลตันเลยนะครับแล้วก็มีของไอเทมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธนาธรด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพวกนะครับอาวุธต่างๆนะครับเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูนะเห็นไหม ก็เริ่มที่น้ำยา job น้ำยาคลาส อ่า potion กันก่อนนะก็จะได้ของในส่วนนี้มานะครับผม แล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่ผมมองนะนอกจากน้ำยา อี เอ็กซ์ พี แล้วเนี่ยมันจะมีอ่า Source of Honey มานะครับอันนี้เป็นน้ำยานะ แล้วก็มีอาวุธนะครับบวกสิบนะครับผม อ่าตัวนี้ผมมีแล้วเนาะ กดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น status ของตัวอาวุธมันนะครับผมอาวุธประจำอาชีพของธนาธรนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับผม นี่เป็นอาวุธดาบยาวนะ แล้วก็มี Watch อ่า Watcher Weapon นะครับแล้วก็มีนี่ครับ อ่า Golden Blade นะครับ of the Sea อันนี้จะเป็นอาวุธโบราณนะแล้วก็อื่นๆก็คือพวก rune อาชีพต่างๆของธนาธรนั่นเองนะครับผมถัดไปกล่องซ้ายมือถัดมานะครับจะเป็นกล่องของอาชีพเจนอสนะเป็นอาชีพใหม่นะครับผม ก็เข้ามาพร้อม saitama แหละกล่องคนละสีกันอันนี้ก็จะเหมือนกันครับมันก็จะได้เป็น Job Exclusive Potion มานะ ก็จัดไปเลยนะครับเต็มเต็มสูบเลยนะครับ Job เต็มสูบเลยอันนี้ แล้วก็จะมีอาวุธส่วนตัวของเจนอสด้วยนะครับเจนอสเนี่ยจะเป็น โจมตีเวทนะจะเป็นสายเวทนะครับเป็น เอ็ม เอ ที เค นะ ไอเทมก็จะเพิ่มพวก เอ็ม เอ ที เค Ignore M Def อะไรพวกนี้เนาะ ตีบวกก็จะได้พวก เอ็ม เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับมันก็จะมีตีบวกห้าตีบวกสิบตีบวกสิบห้าเห็นไหมตามลำดับเลยนะฮะ ก็จะได้เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็น Voucher เหมือนกันนะครับเป็นใบ Voucher อุปกรณ์นะแล้วก็พวก อ่า Golden Blade of the Sea นะเป็นกล่องอุปกรณ์โบราณเหมือนกันนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันกับกล่องของธนาทอสนะ แล้วก็จะเป็นพวก rune นะครับ rune อาชีพนะครับของตัวเจนอสเองนะครับผมอ่า Shadow เจนอสนะ อ่ะสำหรับใครที่อาชีพนี้ก็มาจัดกันได้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแมวนะครับกล่องถัดไปนะครับจะเป็นกล่องของอาชีพ saitama นะ saitama เนี่ยจะเป็นอ่าตรงกันข้ามกันกับเจนอสก็คือเป็นสายกายภาพนะ เห็นไหมครับก็จะเป็น เอ ที เค นะครับผมอ่า ไม่ว่าจะเป็นอ่าเพิ่ม damage กายภาพนะ ตีบวกห้าเนี่ยได้ Physical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบวกสิบได้ Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบวกสิบห้าเนี่ยจะได้เป็นอ่า Pen อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆการตีบวก Move Speed จะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Strength สี่ Wit สองประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น stat ที่อ่า saitama จะได้นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะได้ item เหมือนกันลักษณะ item จะคล้ายกันกับอาชีพอื่นๆนะก็จะเป็น Voucher ตรงนี้นะครับมี Golden Blade of the Sea แล้วก็ rune อาชีพด้วยครับก็ได้หมดเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแมวนะ สำหรับใครที่เล่นอาชีพนี้ก็สามารถซื้อไปใช้กันได้เลยนะครับผมอ่า ต่อมานะครับเป็นกล่องมาใหม่นะครับเป็นกล่องมาใหม่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผม ก็มาวันนี้วันที่สี่วันแรกนะก็จะเป็นกล่องนะครับ Super Value Rune Gift Box นะครับจะเป็นกล่อง rune นะสามสิบแมวนะเขาบอกว่ากล่องนี้นะครับเปิดมาเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของ Smooth Rune Stone นะครับ Killing Rune Stone นะครับแล้วก็ Killing Rune Stone ดาวอย่างละหนึ่งนะแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะได้ rune นะครับระดับ S นะครับของคลาสนะครับแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ rune ดาวของคลาสที่เราเปิดนะก็สมมติเราถือเราอาชีพไหนเราก็จะเปิดได้อาชีพนั้นแหละนะครับผมก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะราคาสามสิบแมวนะครับซื้อได้สูงสุดคือสองร้อยกล่องนะ อ่าจะเป็นกล่องแมวสีทองกล่องตัวนี้มันจะคล้ายๆกันกับกล่อง อ่าแพ็กสัปดาห์ครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ ก็มาดูกันได้นะอ่าอาชีพไหนเปิดได้อาชีพนั้นเลยนะ โอเคนอกจากกล่องสุดคุ้มนะ มันก็จะมีกล่องทางขวาอีกนะครับ เป็นจำกัดซื้อนะครับผมเห็นขวามือไหมที่มันเป็นสีแดงที่ยังไม่ได้กดอะนะครับในส่วนของกล่องจำกัดซื้อเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีแพ็กตรงนี้เห็นไหมครับ Premium Rune Gift Box นะสัปดาห์นี้นะครับมันจะเป็น Premium Rune Gift Box คือเป็นเปิดมาได้ rune ตรงอาชีพนะแต่ว่าเราจะต้องเปิดกล่องที่ห้านะเราถึงจะได้อ่า rune S แล้วก็ rune ตรงอาชีพหนึ่ง rune นะ ก็ถ้าซื้อครั้งแรกของสัปดาห์เนี่ยมันจะเสียเงินเซนีซื้อนะสองแปดแปดนะครับแต่ถ้าซื้อครั้งถัดไปเนี่ยจะเสียครั้งละสิบสองแมวนะ อ่าไอ้กล่องตรงนี้มันจะสับกันนะครับทุกสัปดาห์จะเปลี่ยนไปเนี่ยกล่องที่สอง สาม สี่ตามลำดับก็จะเป็นนี้นะครับผม Premium Gear ก็จะเป็นอุปกรณ์โบราณนะครับเป็นเหรียญแลกอุปกรณ์โบราณแล้วก็มีพวกอีลูโอลินะครับ ก็จะให้ด้วยอย่างละยี่สิบห้านะเปิดครบห้ากล่องอย่างที่ผมบอกก็ได้ Golden Blade of the Sea มาก็เลือกอาวุธโบราณได้เลยนะครับผม อันนี้เป็น Premium Gear Gift Box เป็นกล่องอุปกรณ์โบราณนะ ต่อมากล่องทางขวามือนะครับก็จะเป็นอ่า อ่ากล่องออฟแมวนะครับผมเปิดมาเนี่ยจะได้อ่า โกโมล่าคอยนะครับก็โมล่าคอยนะครับแกมดัตโอราเคิลดัตพวกนี้เนาะ แล้วก็เมื่อเปิดครบห้าครั้งเนี่ยคุณได้ Enchant Crystal มานะครับอันนี้จะเป็นอ่าตั๋วที่บวกนะครับออฟแมวแถวสี่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จัดกันได้เลยนะครับขวามือจะเป็นพรีเมียมนะครับ Attraction Gift Box จะเป็นอ่า Oracle นะ สำหรับสัปสัปดาห์ถัดไปเนี่ยมันก็จะวนนะสัปดาห์นี้จะเป็นในส่วนของ rune นะครับผม ซื้อเป็นเซนนีได้นะครับครั้งถัดไปก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สัปดาห์ถัดไปมันก็จะวนกันมาเรื่อยๆนะครับ อ่า นอกจากนี้ก็จะมีนะครับกล่อง Ancient Relic ด้วยนะครับ ยี่สิบห้า แมวนะ ก็จะได้เป็นพวกอุปกรณ์ผง Ancient Relic อะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราซื้อแบบแพ็คนะครับ ถ้าเราออกไปกดเนี่ยซื้อแบบแพ็คเนี่ย มันจะถูกกว่านะ สิบ กล่องเนี่ยมันจะเสียแค่ หนึ่งเก้าแปด นะครับผม ปกติมันจะเสีย ยี่สิบห้า ใช่ไหม สองร้อยห้าสิบ นะครับ สิบ กล่อง อันนี้เสียแค่ หนึ่งเก้าแปด ก็จะคุ้มอยู่เห็นไหม ซื้อได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ นี่อันนี้นะ อันนี้จะเป็นกล่องคูณสิบนะครับผม ถัดไปนะครับเป็น Supply Block นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเปิดมาได้เงิน สิบ ล้านนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ